สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แพทก็สิมาปลูกดอกไม้ที่แพทเก็บมาเมื่อวานเนาะจ้ะ ปลูกดอกไม้เสร็จแล้วก็ว่าสิพาพี่น้องลงทะเล เนี่ยต้นไม้บ้านแพทมันอยู่ติดป่าเนาะ ต้นไม้ที่แพทปลูกไว้มันก็ นี่เบิ่งกำลังขึ้น ต้นดอกไม้แพท Henter her, hva? Først. เออ På vent her, ja. Jeg henter her. ดอกไม้ที่เราเก็บมาเมื่อวาน สิปลูกบนไปนี่ล่ะปีหน้ามันสิได้ขึ้นหลายๆพี่น้อง เบิ่งดอกไม้แพทกำลัง พี่น้อง เสียเกิดจักหน่อยสิได้เห็นดอกก็เด้อโผล่ขึ้นหลายแล้ว Jeg må, jeg håber det her det ingen, ingen som jeg har fra sidste år, ja.
Nå ja, nå ja.
Ja, nej, den der er det også.
Ja, her.
Den, ja. ดินก็แข็งแข็งเด้อพี่น้องบ้านแพทย์ดินมันบ่ค่อยดี ทำนี่ละพ่อบ่ต้องเอาเลิกแห้ง หัวมันก็สิเป็นน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องลางคนว่าคือบ่เอาไว้ในป่าอัน หัวมันยังอยู่แล้วมันก็สิแตกมาเรื่อยๆเด้อจ้ะว่าแพทแพทบ่ได้ถอนมาเบิดแม่จ้ะแพทเอามาแค่ส่วนหนึ่งเนาะ แพทสิปลูกเป็นกระจุกจังซี่ไว้เลยมันสิได้ขึ้นมางามๆปีหน้า ทั้งรากทั้งโคนไปเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บหอยเด้อปลูก ปลูกอันดอกไม้แล้วสิพาไปทะเล แต่ว่าคือสิบ่เอาลูกชายไปนำแล้วเด้อพี่น้องมันหนาว เหลือตนลูก สิแพทย์ว่าสิไปกับแฟนแพทย์
Det kan være, at vi skal købe noget bedre jord, hva'?
Ja.
Til den der bedre vand med putte jord, der var det bare.
Nej, det er okay.
Nå.
Fordi den her, det er meget naturen, så er det.
Nej.
Hvis de har nok, uh, hvad hedder den, rejer, så er det fint.
Ja.
แฟนแพทย์เราว่าอันสิซื้อดินมาใส่ใหม่แพทย์เลยว่าโว้ยบ่เป็นหยังดอกขึ้นคือเก่า Her også, hva'?
Ja.
ปลูกไว้ปีหน้าสิได้มีดอกไม้สวยๆขึ้นมาเนาะจ้ะ พริก <laughs>
Ja.
สิปลูกบนไปนี่ล่ะปีหน้ามันสิได้ขึ้นหลายๆพี่น้อง เบิ่งดอกไม้แพกำลัง พี่น้อง เสียเกิดจักหน่อยสิได้เห็นดอกก็เด้อโผล่ขึ้นหลายแล้ว Jeg må jeg håber det her det ingen ingen som jeg har fra sidste år, ja.
Nå ja. Nå, ja.
Ja, nej, den der er det også.
Ja, her.
Ja. ดินก็แข็งแข็งเด้อพี่น้องบ้านแพทย์ดินมันบ่ค่อยดี ทำนี่ละพอบ่ต้องเอาเลิกแห้ง หัวมันก็สิเป็นน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องลางคนว่าคือบ่เอาไว้ในป่าอัน หัวมันยังอยู่แล้วมันก็สิแตกมาเรื่อยๆเด้อจ้ะว่าแพทแพทบ่ได้ถอนมาเบิดแม่จ้ะแพทเอามาแค่ส่วนหนึ่งเนาะ แพทสิปลูกเป็นกระจุกจังซี่ไว้เลยมันสิได้ขึ้นมางามๆปีหน้า ทั้งรากทั้งโคนไปเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บหอยเด้อปลูก ปลูกอันดอกไม้แล้วสิพาไปทะเล แต่ว่าคือสิบ่เอาลูกชายไปนำแล้วเด้อพี่น้องมันหนาว แล้วต้นลูก สิแพทย์ว่าสิไปกับแฟนแพทย์
Det kan være, at vi skal købe noget bedre jord, hva'?
Ja.
Til den der bedre vand. Nu putte jord, der var det bare.
Nej, det er okay.
Ja.
Fordi den her, det er meget naturen, så er det.
Nej.
Hvis de har nok, uh, hvad hedder den, rejer, så er det fint.
Ja.
แฟนแพทย์เราว่าอันสิซื้อดินมาใส่ใหม่แพทย์เลยว่าโว้ยบ่เป็นหยังดอกขึ้นคือเก่า Her også, hva'?
Ja.
ปลูกไว้ปีหน้าสิได้มีดอกไม้สวยๆขึ้นมาเนาะจ้ะ คลิก <laughs>
Ja.
แต่ว่าแพทสิซื้อมาปลูกอีกอยู่แพทสิซื้อดอกไม้สีเหลืองมาปลูกอีกอยู่ ปีนี้ แพทรอให้มันถือก่อนเดี๋ยวแพทสิซื้อมาปลูกไว้ปีหน้าสิได้มีดอกไม้หลายๆปลูกปนไปเบิดนี่แหละเป็นแนวยาวลงไปนี่แหละ พี่น้อง แค่ปะ อีกจักหน่อยแพทสิได้มาตัดใหม่แถวนี้ออกอยู่เลยพี่น้อง ตัดไปแล้วได้ปีที่แล้วมันขึ้นมาใหม่ งาใหม่ มันเป็นหากใหม่เนี่ยกกอันนี้แล้วมันก็ เกิดขึ้นมาใหม่ เขาตัดออกเก็กกิ่งเขาไปตัดออกทั้งรากทั้งโคน Wo ist das, gell? Bare gå. Tag tøj på. Bare stop og så gå og tage tøj på, hva'? อืม ปีหน้างามแท้พี่น้องเอ้ยหม่องเนี่ย ปีหน้านี่เต็มเลยดอกไม้ถ้าเพิ่นขึ้นได้ขึ้นอยู่ดอก บ่ตายดอก แอนซื้อวะ เดี๋ยวใช้อีกทีนะ Men her er det ikke så nemt, fordi vi kører bilen, ikke?
Nej.
Hæ?
Nej, ikke kører ikke der.
Er det ikke nogen her, hva'? Ah ja, det.
Ja.
Blomster her. โอ้ยแดดมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บบักหอยเด้อ Jeg henter lige den der. หัวหายก็หัวหอมพี่น้อง เออเออ แบ่งแบ่งอย่าแยกกันออก ส่วนหนึ่งก็ลงนี่ ปีหน้าสิได้ขึ้นมาเป็นแถวเลยเนาะ เป็นกลุ่มเป็นแถวนั่นมันนี่เลย ปีหน้า โอ้ยเสีย
Hvad er det?
ทิวลิปมุสกี้อะ
Ah.
ซับถึงหัวดอกไม้พี่น้องจักหัวดอกหยังวะนี่นี่ กิ่งใหม่หลายหลายงาใหม่ ใส่มันสิได้เป็นธรรมชาติ เป็นปุ๋ย งาใหม่ ใครอยู่แถวนี้บ่มีไก่มาเคลียร์พี่น้อง แต่ว่าก็มีหมามาอยู่เด้อ หมาเขาเจ้าอุ้ยกระดาษ จ้าพี่น้องก็เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เนาะ เฮาก็มารอเบิ่งว่าปีหน้าเพิ่นสิขึ้นบ่เดี๋ยวแพทย์สิพาไปเก็บบักหอยต่อเด้อจ้าพี่น้องติดตามเด้อจ้าเจอกันจ้า สิไปทะเลอวดดอกไม้แพทย์ก่อนพี่น้องดอกไม้แพทย์บานล่ะเด้ โอ้ยลมพัดเลย หักซะเนาะ <laughs>